ครับผมวันนี้เราอยู่กับผมกันอีกแล้วนี่ครับ เอ้ยยังไม่ทันเปลี่ยนคลิปเลย วันนี้เราอยู่ใน map Murder 2เลยครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้น้องๆดูกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมี ผู้ล่าฆาตกรกับผู้ล่านายอำเภอเนาะมีทั้งนายอำเภอกับฆาตกรเนาะนายอำเภอก็คือ ผู้ล่า ฆาตกรเนาะ นะวันนี้ผมก็จะมาเล่นน้องๆดูนะนี่คือนายอำเภอนะครับผมวันนี้นายเอาเฮ้ยยัดแก้ว เร็วเก็บปืนเร็วเก็บปืนเร็วเร็วผู้หญิงคนนั้นเป็นเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วผู้หญิงคนนั้นเป็น ตายเลยตายท่าน่าเกลียดมาก ผมตายครับน้องๆนะ ซึ่งแบบนี้นะครับมันจะมีฆาตกรกับนายอำเภอเนาะแล้วก็บุคคลธรรมดาเขาคือ innocent เองก็คือบุคคลธรรมดานะวันนี้ผมก็จะมาเล่นน้องๆดูนะครับมาดูเขากันนี่ครับฆาตกรโอ้โห ปามีดแล้วครับมันปามีดได้ด้วย นะมาดูกันว่าผู้หญิงคนนี้จะฆ่าใครมั่งเนาะ เฮ้ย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 ฆาตกรมาแล้วฆาตกรมาแล้วแล้วมันจะยิงไอ้นายอำเภอแม่งก็โง่นะแม่งไปยิงไอ้หย่อย แม่ง ผมก็รู้นะว่านายอำเภอมันโง่มากๆเลยโอเคดูดิยังมีนั่งมาจีจี ยังมีหน้ามานั่งยองอีกเนาะ นายอำเภอแม่งก็โง่นะครับน้องๆ มันยิงบุคคลธรรมดาเฉย ไอ้หย่อยอ่ะ ซึ่งแบบนี้นะครับถ้าเราเก็บตังค์ที่มัน โปรยไว้ให้เนี่ย นะมันสามารถเอาไปซื้อมีดต่างๆได้นะแล้วมันก็จะมี damage ด้วยเนาะ เนี่ยเราสามารถซื้อมีดได้นะแต่เราต้องเก็บตังค์นะครับ เฮ้ยอ่างน้ำนี่ มัน บอ ขอได้ดี เอ้ย เก็บไปหมดเลย อย่าผู้หญิงคนนั้นอีกป่ะน่ะ เอาไอ้เฮียหยอย โอ้ย เฮียตาย อุ้ยขอโทษครับ อุ้ยผมตายอะน้องๆ เข้ามาตายตลอดเลย ปะโถ อีขี้เกียจ มาดูกันเฮ้ยไอ้หยอยมึงนะมึงเอ้ยขอโทษครับน้องๆขอโทษ ขอโทษครับน้องๆขอโทษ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 ที่พูดคำหยาบเนาะขอโทษครับพี่ เฮ้ยนี่ครับฆาตกรเป็นไอ้หยอยนะครับผม ฆ่าต่อหน้าต่อตาผมเลยผมยังไม่ทันเก็บอะไรเลยอะตายแล้ว อย่างเซ็งเลยอะโอ้โห นี่ผมเซ็งเลยอะน้องๆ เก็บเงินกับเมามันเลยเนาะ ไม่เหลือไว้ให้ฉันมั่งเลยอะ มาดูในอำเภอนะครับ ในอำเภออยู่ไหน หยอยหยอยอีกหยอยหยอย หยอยสองนะครับคือในอำเภอเนาะนี่คือหยอยสองนะครับหยอยหนึ่งเป็นฆาตกรเนาะ เหตุผลที่ต้องเรียกอย่างนี้นะ มันดูง่ายดี เอ้ย เอ้ายิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ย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  อย่าวางอย่านะอย่าประมาท ตายแล้วเนาะเพื่อนก็ นายอำเภอตายไปแล้วเนาะ นี่ใครจะไปเก็บปืนนะ เหลือนายคนเดียวนะเพื่อน เหลือนายคนเดียวแล้วนะเพื่อน เร็วเร็วเร็วไปเก็บปืน ยังไงเก็บปืนมาโอเคได้ปืนแล้ว จะเอาไงต่อเพื่อน ส่วนถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยกันนะครับโอ้โหจะนั่งทำไมเอ้ย นี่นายจะนั่งทำไม ลุกสิ ฆาตกรไปไหนแล้วอะ ผมก็ขออภัยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผมขอนะผมไม่ว่างจริงอะนะผมขอโทษนะครับน้องๆผมไม่ว่างจริงๆ เอ้ยชิป วัด เฮ้ย เอ้าอะไรอะน้องๆนะครับผมไม่ว่างจริงเนาะที่มาลงคลิปให้น้องๆมาผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสที่จะมาอัดคลิปให้น้องๆดูแล้วนะครับ นะ โหยผมตายตลอดเลยอะ อยากเป็น murder มั่งทำไงอะ ผมอยากเป็น murder มั่งอะ ผมอยากเป็น murder มั่ง เนี่ย นะครับผมดูดิทั้งหมดเนี่ยดูดิ นะ มันสามารถซื้อ skin ดาบได้มีดของเราได้เนาะ โอ้ย innocent อีกแล้วโอ้ยฆ่าฉันให้ตายเถอะ ผมอยากเป็น murder มั่งทำไง ชิบหายแล้วกูเดี๋ยวผมเอ้ยขอโทษครับน้องๆขอโทษพูดอีกแล้ว อะไรอะ เย้ วู้ เย้เอ้ยครับโทษ นี่ มีคำหยาบเยอะจังเลยค่ะขอโทษนะครับ ในที่สุดเราก็ฆ่าฆาตกรได้นะครับคือผู้หญิงคนนี้เนาะ ผมดำคนนี้อีกแล้วใช้ปืน2018นี่มัน2021แล้วนะ ฆ่าคุณผู้หญิงคนนี้นะครับมีดสีกาแล็กซี่ด้วย สงสัยจะเติมมาเยอะแน่นอน นะโอ้เข้ามาตรงนี้เราสามารถเลือก map ได้เนาะนี่ครับจะว่าจะเอา map ไหนมี3แบบได้ คอไปไหนไม่รู้ โอเค เย้ เป็นนายอำเภอ อ้าว ฆาตกรมันออก บัดโถ โหย ผมยังไม่ได้ทันยิงใครเลยอะ ฆาตกรมันเสือกออกมาน้องๆปัดโถเอ้ยผมเบื่อกับโชคชะตาตัวเองเลยอะ ผมยังไม่ได้ยิงใครเลย ยังไม่ทันยิงใครเลย เพื่อนก็จะออกเร็วทำไม เพื่อนออกจากเกมนะครับ และทำให้ผมนะครับ ได้ฆ่าฆาตกรยังไม่ได้ยิงเลยนะ ตึ๊ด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 โอ้โอ ตึ๊ดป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 ึ๊ด เย้ ผมได้เป็นฆาตกร ผมได้เป็นฆาตกรนะครับน้องๆ น่าใช้ skill มองเห็นรอยเท้า ชุบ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 อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหน happy happy นิ้ว happy สุดนะ happy happy เนาะ happy จังเลยเนาะ ยามาโตไอ้ทุย ต้องหาจังหวะนะครับผมต้องหาจังหวะนะทำไมมันแหลกจังไว้เนี่ย เดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะ เฮ้ผมก็ไม่ได้ปรับให้มันภาพสวยนะเนี่ย ปรับสุดแล้วเนี่ยมันแหลกได้ไงเนี่ย โอ้ยวันนี้กูจะได้ฆ่าใครเอ้ยขอโทษครับวันนี้ผมจะได้ฆ่าใครวะเนี่ย เนี่ยโอ้โหรอยเท้าเต็มเลย โอ้ยมันแหลกจังเลย อะไร ไม่ no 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 ไม่ no ชิบหายเกือบจับได้แล้วโอ้ เปล่าไม่ใช่ฉันน่ะ เฮ้ยคนนั้นมัน คนนั้นมัน เอ้ยไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน หวัดดี โอ้ยเฮ้ยมันแหลกจังเลยเนาะ นี่นะ โอ้ ฉันจะไม่โดนไป ก็จะให้ผมเล่นยังไงอะมันแหลกมากเลยนะเนี่ย ว้าว ว้าว ทำไมพอเป็นฆาตกรแล้วมันดูแหลกจังเลยอะครับน้องๆ ผมนี่งงเลย เดี๋ยว หรือว่าผมต้องไปเล่นในคอม มีการฆ่ากันเกิดขึ้น เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห นั่นไงฆาตกร ฆาตกรผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว จะเป็นอะไรนักหนา เฮ้ย ฮึบ อ้า อ้าย มึงอย่าฆ่ากู เอ้ย ขอโทษครับ อ้า เฮ้ย โคตรเสียดายจังเลย โอ้ย โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาน้องไปก่อนนะครับ นะ ผมไม่รู้นะว่าทำไมเป็นฆาตกรมันดูแหลกจังเลยเนาะ พอเราเป็นฆาตกรอะ นะ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาน้องไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับ ทีนี้ผมก็ขอตัวลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ